อ่าวันดูคลิปนะครับคันนี้เป็นงานของลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับผมขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะฮะมัดจำมาแล้วนะครับผม เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับคันนี้เป็นระบบอ่า ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ก็สวยนะครับคันนี้เดี๋ยวก็ทำเสร็จก็เดี๋ยวขึ้นไปปลดป้ายนะครับผม นี่ นะครับเดี๋ยว สำหรับคันท่านใดที่อ่าชื่นชอบปีสิบสี่ก็เราได้มาอีกหนึ่งคันนะครับตอนนี้รถ เอาเช็คระบบเกียร์อยู่นะครับอยู่ที่กทมนะครับ ก็สวยประมาณนี้นะงานเกรดพรีเมียมนะครับผมโดยช่าง ผู้มากชำนาญนะฮะของเรานะครับนี่
มันชำนาญกว่าห้าสิบปี ห้าสิบปีแม่ง
นี่ซุปไอ้ซุปไปยกไปซุปไป
นะครับ
นี่ซุปหาที่ปีเลย
เดี๋ยวห้าสิบปี
นี่ทำเป็นสีขาวมุกนะครับผมคันนี้นะครับสีขาวมุก ก็ จับนะครับรอยนะฮะ
บางมาก
ทำสีตัวถังตัวตัวถังรถเลยนะครับ
หกสิบกว่าแล้ว
เออแล้วเนี่ยหาที่ปี
นี่นะฮะช่างของเรานะครับมากจริงๆนะดูจากอายุนะครับนี่นี่ นะครับ
มันหกสิบกว่าแล้วไหม
อืม
เกียรติอายุเราเนี่ยเดี๋ยวนี้
อีกคนหนึ่งว่าช่างอีกคนหนึ่งบอกว่าทำตั้งแต่อยู่ในท้องนะฮะออกไปแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับทางจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้อ่ามัดจำนะครับรถมานะครับผมขอบคุณอย่างมากนะครับก็ อ่าผม ได้ทำคลิปให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ย
รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยมีมานะครับนานๆจะมีมาทีหนึ่งนะครับ ก็ซื้อไว้คันหนึ่งแล้วก็ช่างหลุนจะขับมาครับรุ่นนี้นะครับ พี่น้องชื่นชอบก็สนใจนะครับผมก็ทักมานะครับ แต่คันนี้ขายแล้วนะครับขายแล้วติดจองแล้วนะครับผมรถของ เอฟ ซี ทางขอนแก่นนะครับ
แต่ว่ามาฐานเนี่ย
อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้นะครับผมก็มาอัปเดตงานให้ลูกค้าชมนะฮะ ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับ เป็นขั้นตอนจับพื้นนะครับผมตัวนี้นะ
ต้องเห็นไอ้ปล่อยเลิกไป เห็นแล้วนี่หันละมึงลูกเขาเอาลูกมากกว่าโอ้ยหลัง
ดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมเกี่ยวกับรุ่น ปี สิบสี่ ก็สั่งจองมาได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะฮะ ก็นึกว่าแต่จะไม่ได้นะฮะก็รู้สึกว่าได้มาเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับมีข้อมูล อ่าต้องการรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมสวัสดีครับ